วันนี้จะพามารีวิวเตียงสนามปี สองพันยี่สิบห้า ของเรานะคะ ตัวเตียงนะคะทำมาจากอลูมิเนียมนะคะ น้ำหนักเบานะคะ พกพาง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เตียงอันดับแรกนะคะ ที่เราสามารถใช้งานได้นะคะ ก็จะเป็นเตียงอันดับที่หนึ่งที่ยังไม่ได้ต่อขานะคะ เดี๋ยวให้น้องรีวิวต่อนะคะ
ความยาวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ หกสิบหก เซนค่ะ ความสูงก่อนที่จะต่อขาจะอยู่ที่ สิบเก้า เซนนะคะ
ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ระดับที่ต่อขาขึ้นมาแล้วนะคะ ความสูงก็อยู่ที่ สามสิบแปด เซนนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะคะ ตัวเตียงของเรานะคะ มาพร้อมแพ็กเกจนะคะ สุดเท่แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ พกพาไปไหนก็สะดวกสบายสุดๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวเตียงของเรานะคะ น้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ พกไปไหนก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ตอนนี้นะคะ มีวางจำหน่ายแล้วนะคะ ที่สาขาจรัญนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์นะคะ Facebook นะคะ Lazada Shopee นะคะ ตอนนี้มีวางจำหน่ายครบทุกช่องทางแล้วนะคะ แล้วก็ในห้างสรรพสินค้าของเรานะคะ ตอนนี้มีวางจำหน่ายครบแล้วนะคะ ทุกๆสาขาเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ เตียงสนามปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ สวัสดีค่ะ